ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาติดเครื่องให้ดูให้ฟังกัน กับ Benz ปี 2513 300D 5 สูบ เครื่อง 5 สูบ ดีเซล เกียร์ธรรมดา 4 เกียร์ครับ แอร์ มีแอร์พวงมาลัย power เอกสารครบพร้อมโอนครับ รถค่อนข้างจะ เก่าเก็บ 50 ปีแล้วครับ ภาษีขาด 2 ปี เครื่องเดินเงียบพวงมาลัยเบา ยางใหม่ มือสอง ครับล้อแบตใหม่ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ข้างในใช้ได้ดี ครับคานหน้าเดิม เบาะเดิม หนังเดิม โอ้ย กระจกใช้ได้หมดครับ ก็จะมีเก็บนิดหน่อย แค่นี้ครับซาวหลัง ตอนนั้นฝ้าเฟอร์อะไรเบาะเดิมครับ เรือนไม้ ใช้ได้ปกติ มีแอร์นะครับ โอเคครับ